เรียบร้อย เอาไปดองกินกับส้มตำตำส้มตำนะอร่อยมากเลย หอมปูเนี่ย นี่ หลายตัว เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับมาตักปูแป้นครับวันนี้ ไปปูลอยกลางวันเนี่ย นี่ไงไม้ นู่นมาแล้ว เมื่อกี้เห็นลอยมาบานเลย เต็มเลย นู่นนู่น นู่นลอยมา นู่นเต็มเลยไหม นี่ นี่ ล่วง นู่นมันสวนน้ำนู่นเห็นไหม จุ๋ม นี่ นี่ดำน้ำแล้ว เข้านี่ไง
ไม่ต้องแล้ว
มาแถวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
รู้ตรงนู้นก็มา
เออ มาเอาดำน้ำมาแล้ว มันชอบดำน้ำ
ยาวนี่
นี่มาเยอะนี่ ฟุบ
ยาว นู่นสองตัวนู่น
นู่นนู่นนู่น
ไอ้นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่
นี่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 โอ้โหเบลอเลย
นั่ง ลื่น
นี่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  นี่นี่ นี่ เออมุดแล้ว นี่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 ใต้น้ำเห็นไหม เรียบร้อย หนุนไม้แล้วหนุน เรียบร้อย ลอยสวนน้ำมาเลยเนี่ย นี่เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เอาไปดองกินกับส้มตำตำส้มตำนะอร่อยมากเลย หอมปูเนี่ย นี่ หลายตัว นี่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  เรียบร้อยไหม วนอยู่ข้างนอก แป๊บเดียวเองเห็นไหมได้กินแล้วเนี่ย เดี๋ยวเทก่อน อู้ นี่ ปูแป้นครับ ไหมมีเศษขยะนิดนึงเดี๋ยวค่อยเก็บออก นี่แป๊บเดียว มันลอยมาเรื่อยๆครับ นู่น อุ้ยล่วง นี่ไงล่วงก็เอาใหม่ ไหมมันก็ดำก่อน นู่นนู่น ฟุบวิ่งเข้าทวิงไปเลย ถ้าตักกลางคืนนะสนุกครับกลางคืนนะลอย ตักไม่ต้องหยุดอ่ะไม่หยุดอ่ะนี่ดูเลย ส่วนน้ำอยู่ นี่โดน นี่ ดู ตัวสามตัว ทันด้วยสี่ตัว มันมาใต้น้ำใช่ไหม พอมันมาหน้าท่อมันจะมุดน้ำครับเนี่ย แล้วมันก็จะมาวนอยู่แถวเนี้ยมุดลงมาแล้ว น้ำมันดูด นู่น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 ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็วนมานี่ เนี่ยนั่นไหมมันดำน้ำแล้ว ไม่ถึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระดึบกระดึบกระดึบเห็นไหมเห็นไหมกระดึบมาแล้วเนี่ยลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ดูมันจะมุดไหม เออเข้าสวิง เห็นเกาะโฟมไหม เนี่ยปูแสมครับปูที่เขาไปดองตำส้มตำอ่ะ เห็นไหม ตัวมันเล็กไม่เอา แต่ปูแป้น ดุงดุงดุง นู่นสองตัวเลย
ตัวเบลอเลย
นู่นมาแล้ว อือล่วง มันก็วนออกมา มาแล้วนู่น สองตัว เห็นไหม ตัวใหญ่ด้วยใหญ่สองตัวเลย เห็นไหมนู่นนู่นนู่นมาแล้วครับนู่นนี่ใต้น้ำนี่ตัวหนึ่ง ไม่รู้ทันป่ะ ทันเข้าไปแล้ว นู่นครับมันจะมาเงี้ยดึงดึงดึงเลยเห็นไหม เหมือนลายลอยน้ำใบไม้ลอยอ่ะ นี่เบลอเลย ฟุบอุ้ย วิ่งออก นี่แหละนี่มันก็วนนี่แหละ อยู่ใกล้ๆมือ นี่หลายตัวแล้วนี่ ตัวเมียด้วยตัวผู้ก็มี โอ้ปลาอะไร นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดุงดุงดุงเห็นไหม ฟ้า มุดไหมมุดไหม
วันนี้ตัวใหญ่
นี่เห็นไหม นี่มันเกาะใบไม้อะไรไหม ตักอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยเลย ครับมาครับนี่ <laughs> แต่เยอะอยู่เมื่อกี้อยู่ในสวิงตั้งหลายตัว สวิงหักตกน้ำไปแล้วครับ ได้กินอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ